หากคุณกำลังมองหาชุดไทยที่เรียบหรู มีระดับ และเข้าได้กับทุกโอกาส ชุดไทยประยุกต์โทนสีขาวและงาช้างจากร้านกันตา คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ที่สุดค่ะ โทนสีสะอาดตา ดูสุภาพ เหมาะกับงานบุญ งานมงคล งานราชการ หรือแม้แต่วันสำคัญในครอบครัว ดีไซน์มีให้เลือกทั้งแบบเรียบหรู เป็นแขนกระดิ่งที่ให้ความพลิ้วไหว และแบบติดกระดุมหน้าที่ดูคลาสสิกและภูมิฐาน เนื้อผ้านุ่มเบา สวมใส่สบาย แถมยังขับผิวให้ดูสว่าง มีออร่า ใส่แล้วให้ความรู้สึกนุ่มนวล สง่างาม และดูดีในทุกมุมมอง ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าภาพ หรือแขกคนสำคัญ ชุดไทยสีขาวจากร้านกันตา จะช่วยเติมเต็มความงามแบบไทยให้สมบูรณ์แบบค่ะ